เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel นะครับ และอยู่กับพี่สมบอยเช่นเคยนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับเรามากันในเกมใหม่อีกแล้วนะฮะ กับเกม SlendyTubbies หรือว่าเกม teletubbies สุดหลอนนั่นเองนะฮะ ก็นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นมือถือนะฮะ เวอร์ชั่นโทรศัพท์นะครับ น้องๆสามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ โอ้แล้วก็ มีภาษาไทยด้วยนะฮะ อ่ะนะฮะ ตอนนี้ก็เสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะ มีทั้งเพลงของเทเลทับบี้แล้วก็เพลงแบบหลอนๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองรีวิวให้น้องๆดูก่อนนะครับว่าเกมนี้นะครับจะสนุกแค่ไหนนะฮะ โอ้นี่นะครับ มีให้เลือกนะฮะแบบ กลางวัน แบบเอ่อพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ แล้วก็แบบกลางคืนนี่ก็คือจะหลอนสุดๆเลยนะฮะ อ่ะนะเดี๋ยวพี่สบอยเอาแบบเบาๆก่อน แบบกลางวัน นะฮะ จะได้ไม่หลอนกันเกินไป คำเตือน เกมนี้มีภาพและเนื้อหาที่อาจทำให้ตกใจ เด็กเล็กไม่ควรดู เอาละครับมากันแล้วนะครับโอ้โหนะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม SlendyTubbies อย่างที่บอกไปนะฮะโอ้แล้วมุมกล้องทำไมมันเร็วขนาดนี้ได้ด้วย ตอนนี้นะครับภารกิจคือนะฮะต้องไปเก็บคัสตาร์ดทั้งหมดนะครับเอ่อสิบชิ้นนะฮะแล้วตัวเราเป็นใครครับเนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรก้ม อันนี้กระโดดเอาครับไปครับ เราต้องไปหาคัสตาร์ดสิบชิ้นให้เจอนะครับ แล้วตอนนี้เราเป็นใครก็ไม่รู้นะฮะเดินถือไฟฉายอยู่แบบนี้นะฮะ เอาครับ ระหว่างที่เดินนะครับอาจจะเจอกับเจ้า SlendyTubbies ออกมาก็เป็นได้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้ดูเหมือนจะ ยังไม่เจอคัสตาร์ดเลย นะฮะโอ้โหนี่ขนาด map ตอนกลางวันนะครับเนี่ย map กลางเอ้ยเจอแล้วคัสตาร์ดหนึ่งชิ้น เย้เอาครับเอ้ย เอ้ยโดนอะไร โอ้ โดนจับได้แล้วครับ ตกใจหมดเลยแล้วครับเมื่อกี้ยังไม่ทันเห็นอะไรเลยนะฮะได้ยินแต่เสียงกรี๊ด โอ้โหนะฮะหลอนจริง เอาครับเดี๋ยวขอแก้ตัวอีกทีนึง นะฮะโอ้โหเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ เอ่อเจอตัวละครเลยนะฮะได้ยินแต่เสียงกรี๊ดแล้วเราก็หายไปแล้ว เดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงมันเหมือนมาจากทางนี้นะฮะ เอาครับตอนนี้เก็บคัสตาร์ดไปได้แล้วนะครับหนึ่งชิ้นนะฮะ เราจะต้องหาคัสตาร์ดอีกเก้าชิ้นให้เจอนะฮะ โอ้โหใครอยากเล่นเกมแบบประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะครับลองโหลดมากันได้นะครับ SlendyTubbies นะฮะ เอาครับ โอ้คัสตาร์ดอีกเก้าชิ้นนี่ ต้องหาให้เจอนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นะฮะ ไปครับเดินดูไปเรื่อยฮะ ตอนนี้พยายามไล่มาตามมุมเรื่อยๆนะฮะ แล้วแผนที่ก็เป็นหมอกแบบนี้ โหนี่ถ้าเล่นฉากกลางคืนนี่จะหลอนขนาดไหนนะครับ อ่ะนะฮะ หาคัสตาร์ดกันก่อน เฮ้ย ไม่มีคัสตาร์ดให้เก็บเลย อะไรกันครับนี่ สงสัยนะครับเกมนี้นะครับเล่นคนเดียวนี่ท่าทางจะผ่านยากมากนะฮะ เพราะว่า แผนที่นี่น่าจะใหญ่แน่นอน ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นตัวละครอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวนะครับ ขอปรับเป็นโหมดวิ่งแล้วกันนะฮะ แล้วจะเอาคัสตาร์ดไปทำอะไรเนี่ยตั้งสิบอัน เหมือนคัสตาร์ดจะอยู่ตามต้นไม้นะครับ เออ map ใหญ่นะแต่โชคดีอย่างว่าผีมันก็น้อยนะฮะ ดีว่า SlendyTubbies มันไม่ออกมาเยอะ โอ้ตอนนี้พี่สมบอยก็เดินไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ยต้นไม้ใหญ่ นะครับอาจจะมี เอ้ยเอ้ยเสียงอะไร ตกใจ ตกใจ อย่างหลอน อย่างหลอนเลยฮะเจอเจอไอ้เทเลทับบี้ตัวเมื่อกี้นี่อย่างหลอนเลยนะฮะโอ้ยนะฮะกรี๊ดลั่นบ้านกันเลยทีเดียว เอาครับ รอบนี้นะครับเรามาลองเล่นโหมดที่เป็นแบบตอนเย็นกันบ้างนะฮะโหมดพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ ดูนะครับว่าโอ้โหนะครับเพิ่มความหลอนเข้าไปอีกครับ เอาครับเมื่อกี้เหมือนเราอยู่ตรง ต้นไม้ต้นนี้นะฮะ แล้วเหมือนมันโผล่มาจากมุมนี้ นะฮะโอ้ เวียนหัวกับมุมกล้องมากเลย เอาครับ ต้องระวังให้ดีนะฮะ ถ้าเจอเสียงกรี๊ดแบบเมื่อกี้อีกก็เตรียมวิ่งกันให้ป่าราบกันเลยทีเดียว โอ้รอบนี้ยังหาคัสตาร์ดไม่เจอสักชิ้นเลยนะครับเนี่ย เอาครับ โอ้ตอนเย็นนี่หลอนกว่าตอนกลางวัน ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ใครเป็นคนสร้างเกมนี้ครับเนี่ย หาคัสตาร์ดไม่เจอเลย นะฮะ อย่าให้เจอเสียงกรี๊ดแบบเมื่อกี้อีกนะครับ ไม่งั้นนี่หัวใจวายแน่ เอ้ยเจอแล้วคัสตาร์ด เอาครับ แต่ตรงไหนที่มีคัสตาร์ดนะครับเหมือนว่าแถวนั้นมันก็จะมีไอตัวพวกนี้อยู่นะฮะ เจอคัสตาร์ดหนึ่งชิ้น หากันต่อเงาอะไรโอ้โหตกใจต้นไม้นะฮะนึกว่า Siren Head หาคัสตาร์ดไม่เจอเลย นะฮะ ยังหลอนเลยครับตอนนี้ อ้าเสียงเสียงมาแล้วอ้าตัวนี้มา โอ้โหโหดเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ฮะถ้าใครขี้ตกใจนะครับมาปรับเสียงกรีดร้องตรงนี้ได้นะครับนะฮะ อ่ะแต่เพื่อความบันเทิงนะครับพี่สมบอยก็จัดเต็มให้น้องๆนะฮะ อ้าวต่อไปนะครับเรามาลองเล่นกันในแบบเวอร์ชั่นกลางคืนกันบ้างนะกลางคืน เอาครับว่าจะหลอนขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้นะครับเท่าที่เห็นนะครับเหมือนจะมีไอตัว SlendyTubbies แค่ตัวเดียวนะฮะหน้าตาแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่า น้องๆคนอื่นที่เคยเล่นแล้วเนี่ยเคยเจอเวอร์ชั่นอื่นบ้างหรือเปล่านะครับ โอ้โหแล้วตอนนี้นะครับมากันในเวอร์ชั่นกลางคืนครับ บอกได้คำเดียวว่าหลอนสุดๆนะฮะ ใครเล่นตอนคืนนี่โอ้โหใจกล้ามาก และตอนนี้นะครับ ยังไม่เจอคัสตาร์ดเลยนะฮะ เอาครับ ก้อนหินเอ้ยเจอแล้วหนึ่งอัน ไหนเก็บได้แล้ว โอเค ต้องระวังเสียงไอ้เจ้าตัวม่วงนั่นให้ดีนะฮะ tinky winky เวอร์ชั่นหน้าหลอนนะฮะ เอาครับ คัสตาร์ดอยู่ไหน โอ้โหฉากกลางคืนนี่อย่างหลอนเลยนะฮะ ไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเป็นอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ย เหมือนเราจะขึ้นเนินมา โอ้ map มันใหญ่ใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย เอาครับ แล้วจะมาหาคัสตาร์ดอะไรในป่านี่ครับเนี่ย คนคิดเกมนี่ก็ช่างคิดซะเหลือเกินนะฮะ โอ้โหตอนคืนนี่น่ากลัวแบบคูณสิบเข้าไปเลยนะฮะ เฮ้ย ทำไมเสียงมันเหมือนมันดังขึ้นเรื่อยๆ ใครอยู่ข้างหลัง ไม่มี อาจจะเป็น tinky winky เวอร์ชั่นแท้งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ แม่จากการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับกลายมาเป็นเฮ้ยเจอคัสตาร์ดอีกแล้ว โอเค รอบนี้ได้สองอันแล้วนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ เอาครับ โอ้ทางตัน ตรงนี้เป็นหน้าผาแล้ว เอ้ยเอ้ยเสียงอะไรไหน เอาแล้วครับโหก็เรียกได้ว่านะครับเกม SlendyTubbies นะฮะหลอนสุดๆไปเลยนะครับโอ้โหนี่เป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเกมจริงๆเนี่ยนะฮะน่าจะหลอนกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็เท่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะมีแค่เจ้า tinky winky ตัวหน้าหลอนๆแบบเมื่อกี้ตัวเดียวนะฮะแหมนะครับอ่าไม่แน่ใจนะครับว่าน้องๆที่เคยเล่นแล้วเนี่ยเคยเจอตัวละครตัวอื่นกันบ้างหรือเปล่านะครับก็เป็นว่านะครับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวพี่สมบอยนะครับทิ้งลิงก์เกมนี้นะครับไว้ที่คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ